เบื้องล่างมีเห็ดเบื้องกลางมีมดแดง เบื้องบนมีนกมาอาศัย สุดยอดแล้วครับนี่ อนาคตต่อไปเนื้อไม้ใช้ประโยชน์ได้อีก ต้นไม้ 2-3 ปีนะครับนี่คุณผู้ชม สุดยอดนะครับมีแต่ต้นงามเลยครับนี่ นี่ครับ นอ นี่ครับนี่ อุ้ยเดี๋ยวนะนี่นะครับนี่ออกมานี่ หนึ่ง สองอุ้ย นี่ครับโอ้อะไรจะเยอะขนาดนี้โอ้
อันนี้เยอะครับอันนี้ยังไม่เยอะครับ
หนูไหมครับ
ไม่ใช่ครับกระรอก
กระรอกเลยครับนี่
ครับไม่กระรอก
สุดยอดเลยครับผมมาแล้วผมประทับใจมากนะครับ เพราะว่าต้นไม้พี่หมอแต่ละต้นเนี่ยมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับอู้แถวนี้ครับสุดยอดเลยครับ
แต่ว่าตัวนี้ต่ำ
สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ วันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ ผม อยู่กับพี่หมอนะครับพี่หมอหรั่งนะครับพีระพลศิลป์ท่วมไธสงนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงเจริญนะครับ วันนี้ผมมาชมสวนของท่านนะครับ แล้วก็ได้มาชมต้นสักนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านหลังสวนสุดของท่านนะครับ ต้นสักเหล่านี้นะครับ ประมาณเกือบ10ต้นเนี่ยครับท่านบอกว่าท่านไม่ได้ปลูกเองใช่ไหมครับพี่หมอครับ
ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไม่ใช่น่าจะเป็นหรอกเป็นเจ้าของท่านเก่าท่านปลูกไว้ครับ ประมาณ10ต้นได้แต่ตัดไปใช้แล้วนะครับ มัน ถี่กันมากก็เลยตัดออก
ตัดระหว่างร่องกลางใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ น่าจะ10กว่าปีแล้วล่ะครับ
ครับ
ยิ่ง อายุมากก็ยิ่งราคาแพงครับสัก
ใช่ไหมครับพี่หมอครับถ้าสมมติว่าต้นนี้หนึ่งต้นนี่ถ้าเขาขายกันนี่เขาขายกันเท่าไหร่ครับพี่หมอ
โอ้อันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ว่าน่าจะหลายพันตัวนี้น่าหลักพันนะครับเป็นหมื่นก็ได้ถ้าตัดเนี่ย มันเท่าคนแล้วนะครับตัวนี้
ครับ
ถ้าซอยเองผ่าเลื่อยเองเนี่ยน่าจะราคาเป็นหมื่นละ
เป็นหมื่นใช่ไหมครับ
ครับเป็นหมื่น
ลองคิดดูนะครับจากต้นละ10 บาท
ใช่
เอามาฝากพื้นดินไว้นะครับสัก10 กว่าปี20
ใช่
ปีเนี่ย
อันนี้ปลูกลืมๆครับปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่มั้ง
อันนี้ไม่ได้ดูแลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตัวนี้มัน
เจ้าของเดิมเนาะ
ใช่มันจะอยู่บนเนินเก่าเมื่อก่อนเป็นคูสระครับเป็นสัน เป็นคูสระมันเลยสูงกว่าเพื่อนหน่อย
ครับ
ตอนหลัง ตัวนี้ เป็นสระเก่าครับนี่2 ไร่พื้นที่ท้ายสวนตรงนี้ ตอนหลังมันมีน้ำมีปลานั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้กินปลาสักทีเพราะว่า มันไม่ได้ล้อมรั้วสวนเหมือนตอนนี้ครับ
ครับ
คนก็เข้ามา ทำมาหากินเขานั่นแหละมาหากินปลาแต่ไม่ค่อยขออนุญาตเราเท่าไหร่ก็เลย
ครับ
มันก็รก
ครับ
ทั้งรกทั้ง ดูแลไม่ถึงทั่วถึงได้ก็เลย รื้อสระออกครับ รื้อสระออกก็ปลูกป่าหมดเลย
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือป่าปลูกนะครับจากฝีมือพี่หมอนะครับพี่หมอหรั่งนะครับ ดั้งเดิมทีเนี่ยนะครับท่านบอกว่านี่คือสระเนาะพี่หมอเนาะ
ใช่ประมาณ2 ไร่ครับ
พื้นที่นี้ 2 ไร่
ท้ายสวน ยาวไปนู่น
มีต้นอะไรบ้างครับพี่หมอนี่
ตัวนี้ก็จะมีสักนี่แหละเพราะว่าแม่เขาเป็นสักอยู่นี่เนาะเขาสักมาลงประมาณ3 ปีครับ2 ปีกว่า3
ครับ
ปีแต่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยได้บำรุงไม่เคยใส่ปุ๋ยนะครับ
โอ้
ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย
แต่ต้นใหญ่นะครับพี่หมอครับ
ต้นก็เขาได้ตั้งลำแล้วเขาก็โตครับ
นี่ครับต้นสักใบใหญ่ๆนะครับงามๆเลย
ต้นสักนี่ น่าจะ โตกว่าเขาแหละแล้วก็มีต้นยางปลูกพร้อมกันนะครับ ยางนาก็จะไม่สูงเท่าไหร่แต่ปลูกทุกปีครับนี่ปลูก3 ปีต่อกัน เพราะว่า มันตาย ช่วงหญ้าคุมมากๆก็ สู้หญ้าไม่ได้ก็ตายก็มีครับช่วงแล้งก็ตาย
อืม
เนี่ยปลูกเรื่อยๆครับ แต่กะว่าไม่ซีเรียสครับถ้ารอดก็เอา ครับตายก็ปลูกใหม่แค่นั้นครับ
อืม ไม่ต้องห่วงครับ
แต่ว่าไม่เคยฉีดยา
ไม่เคยฉีดยาเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยฉีดยาฆ่าหญ้าครับนี่เห็นรอยครับนี่
อันนี้คือพี่หมอมาตัดหรือชาวบ้านครับ
รอยพวก ชาวบ้านเขาเลี้ยงวัวเขาจะมาตัดเอามันเป็นหญ้าเนี่ยครับ หญ้าอะไรนะหญ้าขน หญ้าลูซี่เอ้ยไม่ใช่จำไม่ได้ครับ
อืม
หญ้าขนน่ะที่เขาเลี้ยงวัว
โอ้พี่หมอใจดีมากๆเลยนะครับ คือบางที่นี่เขาจะ
เขามาตัดทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
เอายามาฉีดก็มีบางที่เขาก็จะ ติดป้ายเลยห้ามโดยเด็ดขาดห้ามมา วุ่นวายกับสวนเขานะครับแต่พี่หมอนี่เปิดฟรีเลยนะครับชาวบ้านสามารถมา ใช้ทรัพยากรหญ้าได้เลยนะครับ
ก็ ถือว่าได้บุญด้วยเลย
อืม
ปลูกเอาบุญไป
ครับ
เพราะว่าหญ้าตัวเนี้ยถ้าตัด หรือถ้าเราไม่ตัดนะครับมันล้มลงก็เป็นปุ๋ยครับนี่ดินสมบูรณ์มากนะครับพี่ปู
ครับ ครับ
ดินสมบูรณ์มากตัวนี้ ดินร่วนมากแต่ว่า หลังจากนี้น่าจะ ได้เอาไม้ร่มครับไม้สมุนไพรไม้พวก ไม้หัวไม้อะไรมาลงอยู่นะครับ
ครับ จำพวกดอกกระเจียวพวกนี้เนาะพี่หมอลงได้นะครับ
เพราะว่าดิน ได้เลยครับพวกนั้นได้เลย
อืม
เพราะว่ามันต้องมี ไอ้พืช มีไม้มาทดแทนนะครับ
ครับ
ไม้มาทดแทนหญ้า เพราะว่าถ้า เป็นดินโล่งๆธรรมชาติเขาก็จะสร้างหญ้ามาคลุมพื้นผิวเอาไว้ตามธรรมชาติเขานั่นแหละ
ครับ
นะครับ
ก็จะเป็นปุ๋ยในอนาคตเนาะถ้ามันตายลงมาเนาะ
อันนี้ก็เดินได้ทั้งวันครับร้อนก็หลบ
ได้ ครับเนี่ยครับ
เนี่ยใบใหญ่ครับ
สวยงามนะครับ ระยะห่างนี่พี่หมอเท่าไหร่ครับสัก3 เมตรไหมครับนี่
ได้ครับ3 เมตรนี่แหละ
เนาะ
ผมไม่ได้นั้นผมนับก้าวเอา นับก้าวแล้วก็ปลูกเลย
อืม
แต่ว่าจะปลูกสับวางครับ
ครับ
สับวางระหว่างแถวนี่ประมาณ2 เมตรกว่า3 เมตรครับ
ครับ
เป็นแถว
2 เมตรเนาะไม่ใช่ 2 เมตรนะครับ2
ใช่
เมตร3 เมตร
แล้วก็เหตุผลที่ตายอย่างหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย คือมีรถไถมา
อ้าว
นะครับ
พี่หมอมาไถใช่ไหมครับ
ไม่ไอหวังดีคุณยายนั่นแหละคุณแม่ก็ให้มาช่วย ไถให้ก็หมดกับรถไถไปเยอะอยู่
อืมเขาไม่เห็น
ก็เหลือแค่นี้มองไม่เห็นครับตอนแรก
โอ้
มันมาปลูกซ่อมนะก็จะเหลือแต่ต้นเก่า
อู้แถวนี้ครับสุดยอดเลยครับ
แต่ว่าตัวนี้
อุ้ย
ปีที่แล้วเห็ดเริ่มออกครับปีนี้น่าจะ ได้กินอยู่
เป็นเห็ดอะไรบ้างครับแถวนี้ครับ
เห็ด
ละโงกมีไหมครับละโงก
ละโงกเริ่มมีครับเริ่มมีแต่ว่าเห็ดปวกนี่มีแล้ว
เห็ดปวกเห็ดโคนนะครับมีแล้วนะครับ
เพราะว่าดินมัน ไม่ได้ แต่ดินมันเริ่มมีปลวกมาทำงานแล้ว นะครับ
สุดยอดเลยครับผมมาแล้วผมประทับใจมากนะครับเพราะว่าต้นไม้พี่หมอแต่ละต้นเนี่ยมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีเยอะด้วยมีหลายชนิดด้วยนะครับอันเนี้ย บอกตรงๆว่าผมไม่รู้จักชื่อพี่หมอช่วยให้ความรู้ผมหน่อยครับ
อันนี้ มันเป็นตระกูล ชิงชัน
ตระกูลชิงชันนะครับ
ใช่ตระกูลชิงชันอะไร เขาควายสักอย่างนะครับมันมี
กระพี้ใช่ไหมครับกระพี้เขาควาย
ใช่กระพี้เขาควายครับ
อ๋อนี่แหละครับกระพี้เขาควาย
ใช่ใช่
นี่ ถือว่าเป็นขวัญตาผมเลยนะครับแถวบ้านเราไม่มีปลูกเท่าไหร่เนาะพี่หมอเนาะ
ผมจำไม่ค่อยได้อาจจะชิงชันหรือกระพี้เขาควายนี่แหละ
ชิงชันเล็กกระพี้เขาควายไปได้นะครับ
มันเป็นตระกูลเดียวกับผมเพิ่งรู้ทีหลังมันเป็นตระกูลเดียวกับขี้เหล็ก
อ๋อนี่แหละครับ
ใช่ ใบมันเห็นไหมใบมันคล้ายๆกัน
ใบมันคล้ายๆกันนะครับ
แต่ว่าขี้เหล็กมันไม่ค่อยมีราคาเพราะว่ามัน หาง่ายนี่จริงขี้เหล็กเป็นไม้ดีมากนะครับไม้มันจะดำแต่อันนี้จะออกแดง
ครับ ครับ
เหมือนพยุง พวกชิงชันกับพีนี่ดี ครับ
ส่วนนี้ก็จะมีปลูกไผ่ด้วยนะพี่หมอเนาะ
อันนี้ปลูกไผ่กะไว้ทำรั้วได้ใช้งานแล้วนะครับนี่
โอ้นี่ไงครับนี่
ใช้งาน
รั้วที่พี่หมอ ล้อมไว้นี่ล้อมสวนไว้เนี่ย
ใช่เนี่ยตัวนี้
เป็นไม้ไผ่จากไม้ไผ่ฝีมือการปลูกของพี่หมอ
อันนี้ก็ปลูกหวังว่ากะว่าจะเอาไว้ล้อมรั้วนั่นแหละแต่ก็ได้ใช้อยู่ได้ใช้หลายลำ
โอ้ย ครับนี่ครับ
ครับ เหตุผลที่ล้อมก็ไม่ใช่อะไรคือ ตั้งแต่คิดเรื่องมดแดงนี่แหละเพราะว่า
<laughs>
กะอนุรักษ์มดแดงมา2 ปีอนุรักษ์ไม่ได้เพราะว่า คนก็หากินครับ อยากจะสงวนไว้สักปีหนึ่ง2 ปีครับนี่กะจากนี้อันนี้ก็เริ่มออกแล้วครับนี่หน่อไม้เริ่มออก
หน่อไม้ครับคุณผู้ชมครับนี่ โอ้เยอะมากเลยนะครับ
อันนี้คือเจ้าแห่งหน่อไม้ครับเจ้าแห่งหน่อเลย
เจ้าแห่งหนอ
ไผ่กิมซุง
กิมซุงนี่สุดยอด
ไผ่กิมซุง ออกเยอะ
ปลูกไว้นี่ไม่มีผิดหวังครับคุณผู้ชมเนี่ยปลูกไว้ ในสวนในรั้วในเรือกสวนไร่นางท่านในบ้านก็ได้นะถ้ามีพื้นที่เยอะๆนี่นะครับ
ใช่
โอ้ยนี่พี่หมอครับ2 ไร่นี่
อันนี้เอาไว้กินหน่อตัวนี้เอาไว้ใช้ลำครับตัวนี้
โอ้อันนี้ใช้ลำนะครับ
ไผ่ลวก
ไผ่รวกครับ
อันนี้ลำตรงเหมือนกันแต่ว่า ความหนาความแข็งทนทานจะไม่เท่ากับ ฟางหม่อนครับ อันนี้เป็นไม้ใช้งานชั่วคราว
ครับ
ตัวนี้ก็ใช้ดี ตัวนี้ลำละ10 บาทครับลำ10 บาทมี10 กอนี่ก็ มี10 กอนี่ก็ใช้งานเหลือเฟือ
แต่ลำเขาเล็กๆดีเนาะ นะครับน่าจะ
ใช่
ใช้งานแบบโอ้ยได้แบบ สบายๆเลยยกก็ง่ายๆนะครับไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
เนี่ยพวกนี้ก็พวกทำหางบั้งไฟครับตัวนี้
เออนี่ใช่ครับนี่
ทำหางบั้งไฟทำเบ็ดตกปลา ทำรั้ว ทำไม้ ทำไม้หลังคากระท่อมพวกนี้ครับ
ครับ
ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
สารพัด
อ่ะทีนี้มาดูป่าตรงนี้ตรงไหนทำไมรู้สึกห่างๆครับพี่หมอ
ตัวนี้เป็นทางรถครับนี่ผมเป็นทางรถไว้
อ๋อพี่หมอ จงใจไว้เป็นทางรถใช่ไหม
ใช่ตอนแรกก็ว่า
อ๋อฝั่งนี้เป็นทางรถ
จะเว้นไว้ สัก2 เมตร
ครับ
2-3 เมตรแต่ สังเกตว่าเราเอารถยนต์มามันเข้าไม่ได้ก็เลยเว้นไว้
ครับ อืม
แล้วเหตุผลหนึ่งที่ป่ามันรก เราดูแลไม่ไหวเพราะรถเข้าไม่ได้ครับ
อืม
ก็เลยเว้นไว้เลยประมาณ 5-6 เมตรครับเนี่ย4 เว้นไว้เลย5-4
ครับ
เมตรครับอย่างน้อย
ฝั่งนี้ก็เว้นเหมือนกันครับพี่หมอ
เว้นหมดเว้นหมด
มีแต่ต้นงามเลยครับนี่
ตัวนี้ไอ้พวกเหลือรอดครับต้นใหญ่แต่ต้นเล็กเราต้องปลูกซ่อมอีกเยอะครับ
ครับ
ปลูกซ่อมได้อีกเกือบ น่าจะเป็นร้อยครับ
ต้นไม้2-3 ปีนะครับนี่คุณผู้ชมสุดยอดนะครับ อันนี้เอาพูดจริงๆนะผมมาครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งก่อนต้นเท่านี้นะ
ใช่
เมื่
น่า
อแรงที่แล้วไหมพี่หมอที่ผมมา
2 ปีแล้วนะน่าจะ2 ปีแล้ว
นะครับเนี่ย
เข้า2 ปี
ดูสิครับ
ครับ
ดูสิครับโอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่
ครับ แล้วความตั้งใจตรงนี้เนี่ยกะว่าจะ
นะ
ทำเป็นแปลงอนุรักษ์ มดแดงครับเพราะว่ามดแดง
อืม
ที่มาตรงนี้ครับ
ครับ
จุดที่ เกิดแรงบันดาลใจเพราะว่า จริงๆมดแดงเราไม่ต้องหามาเลี้ยงครับแต่ว่าเราอนุรักษ์หรือว่าสงวนไม่ให้คนมาแหย่ก็พอ
ครับ ครับ
ปีที่แล้วครับ มีรายการมาถ่ายทำ
ครับ
ที่นี่แหละ หารังมดแดงไม่เจอครับข้างบนเพราะว่าเขาแหย่หมด
ครับ
ปรากฏว่ามาเจออยู่ข้างล่างครับมาเจออยู่ ข้างล่างรังเท่าคู่ถังเลยครับโก
โอ้โห
ยเอากับพื้นนั่นแหละได้เป็นกิโลเลยนะครับ รังมดแดงเพราะฉะนั้น มดแดงเนี่ย ถ้าอนุรักษ์เขาไว้นะครับป่าตัวเนี้ย อนุรักษ์ไว้สักปีหนึ่งผมว่าเต็มนี้แหละ
อืม
ครับแต่วิธี อีกวิธีหนึ่งกำลังตกผลึกอยู่คือไป เก็บเอา ตามที่อื่นมาปล่อย
ครับ
ครับมาปล่อยมันก็จะ น่าจะ ได้เร็วขึ้นครับ
ครับ
แต่ว่ามีมดแดง ในสวนตัวเองไว้ทานเองอะนะเผื่อเราอยากกิน
ครับ
ผัด ทอดไข่เนาะทอดไข่หรือว่าแกง
ครับ
หน่อไม้ใส่มดแดงอะไรเงี้ยครับ
โอ้ครับเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับพี่หมอมดแดงมาเยอะแน่นอนต้นไม้พี่หมองามขนาดนี้
มาเยอะแต่ถ้าเราไม่ ห้ามคนหรือแหย่มันตลอดมัน ก็รอดยากนะครับ
ครับ
เนี่ยคือความตั้งใจว่า ปีนี้มดแดงอาจจะเหลือน้อยนี่เหลือเด่นตายครับเขามาแหย่หมด
ครับ
ปีหน้า ถ้ามีรังมดแดงทุกต้นเนี่ยมันจะขนาดไหนถ้าเรา
นี่
อนุรักษ์ก็ได้
ครับมีต้นแดงนะครับนี่ต้นแดงนี่มดแดงก็ชอบอยู่นะครับ
ใช่มดแดงแต่ต้นแดงใบมันจะอ่อนครับคุณครูใบจะอ่อนกว่า
ครับ
ต้นยาง ใบจะอ่อนกว่าแล้วเขาดัดง่าย ต้นยางนี่ก็อยู่ดีเหมือนกัน
ครับ
ต้นยางต้น มะฮอกกานีใช่ไหมครับกระถินนรงค์ไม่ใช่กระถินลงกระถินไฟฟ้านี่ซูมตัวนี้ครับ
ครับ ครับ ครับนี่เอ้ยนี่
นี่เต็มเลย
เขาเริ่มมาสร้างรังแล้วครับนี่
ครับ
เฮ้ยน่ารักกันเลยนี่นะ
อันนี้ใบเดียวนะคุณครู
ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับว่ามันเป็นยังไง
มีแค่ใบเดียว
นี่เขาสร้างรังเขาปิดไว้นะครับ
อันนี้เหลือรอดจากที่เขามาลูดเอานะครับที่เขามาเก็บเวลาเขามาเก็บเขาเอาหมดเลยนะครับเขาเด็ดไปหมดเลย
ครับ เด็ดทั้งใบเลย
ใช่แล้วก็เขย่าเขย่าเอาทั้งแม่ด้วย
โอ้
แม่ก็ไปทำเมี่ยงทำอะไร
ไม่ค่อย work เลยนะครับเอาของเราไปหมดเลยนะครับ
ใช่ถ้าเอาแต่ไข่ไม่เท่าไหร่แม่มันเหลือนะครับ มันคือความ
นี่คุณผู้ชมดูครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งดูข้างล่างนะครับ
นี่แบบนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยเห็ด
เบื้อ งล่างนี่ก็จะมีเห็ดเนาะพี่หมอเนาะ
แบบนี้เห็ดมาแน่นอนครับ
ครับ
นี่ลักษณะการทับถมแบบนี้
ครับ
เนี่ยเห็ดมาแน่นอน
เบื้องล่างมีเห็ด เบื้องกลางมี มดแดงเบื้องบนมีนกมาอาศัย
ใช่ครับ
สุดยอดแล้วครับนี่อนาคตต่อไปเนื้อไม้ใช้ประโยชน์ได้อีก
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับพี่หมอ
แล้วถ้าช่วงรกๆไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับ
ครับ
ช่วงรกๆก็จะมีไก่ป่ามา อันนี้ ให้มาดูรอยอะไร
ครับ ตามไปดูครับ
นี่รอยนี้
อันนี้รอย
นี่
อะไรครับนี่
รอย คุณครูว่ารอยอะไร
หนูไหมครับ
ไม่ใช่ครับกระรอก
กระรอกเลยครับนี่
ครับรอยกระรอก
เฮ้ยมีกระรอกด้วยครับคุณผู้ชม
อันนี้เห็นตัวเขาวิ่ง
โอ้เห็นตัวเป็นๆเลยครับ
ครับอันนี้เขากินกลางวันครับ หนูก็มีกระรอกแต่ว่ากระรอกนี่อยู่นี่แหละที่อยู่ครับ
นี่ครับนี่ มีกระรอกอู้มันมาขุดเยอะแยะเลยนะครับมันมีมันเนาะ
กระรอกตัวสีขาวครับ
ดั้งเดิมนี่มีร่องรอยการต้นมันสำปะหลังนะครับ
ใช่ เขาก็จะกินรากไม้
นี่ครับที่อยู่ของกระรอกนะครับ
กิน
ครับ
มันที่เขาเกิดเอง
ครับ
ไม่ได้กิน มีกระรอกมีไก่ป่าแต่นี่กระแต
สุดยอดเลยครับพี่หมอถือว่าเป็นคนที่สร้างบุญ ให้กับสัตว์ต่างๆได้อาศัยนะครับพี่หมอได้บุญเยอะมากๆแน่นอนครับ
ต้นนี้ข่อยครับ ต้นข่อย
ครับ
ตัวนี้ เทียบแล้วในบรรดารังมดแดง อยู่นี่เยอะสุดรังใหญ่สุด
ครับ
ต้นข่อยครับก็เลยอนุรักษ์ไว้
ครับ
สงวนไว้นะเพราะว่า มดแดงเขาชอบ นี่ก็เรียกเป็นโพนครับเป็นโพน
ครับเป็นโพนเนาะ
บ้านเราเรียกโพน
บ้านเราเรียกโพนบ้านกลางภาษากลางก็น่าจะเป็นที่เนินเนาะ ที่เนินที่มีต้นไม้ขึ้นนะครับบ้านเราเรียกโพน
เรียกจอมปลวกนั่นแหละ
จอมปลวกใหญ่นะครับ
แต่ว่า มดแดงจะ อยู่เยอะนะครับจะอยู่เยอะ เวลามาหาอาหารก็ เดินผ่านป่าก็จะได้วัตถุดิบหมดเลยครับตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ ครับ
หน่อไม้ครับนี่อันนี้ไผ่ด้ามขวาน
อือ
ก็เอาไปแกงใส่กันแหละครับ
คุณผู้ชมครับ
มดแดงนั่นแหละ
โอ้โหดูสิครับ นี่ครับ นอ นี่ครับนี่ อุ้ยเห็นไหมนะนี่นะครับนี่ออกมานี่ หนึ่ง สองอุ้ย นี่ครับโอ้อะไรจะเยอะขนาดนี้โอ้โห
อันนี้เยอะครับอันนี้ยังไม่เยอะครับน่าจะประมาณ
โอ้ อันนี้ไม่เยอะเลยครับ
ยังไม่เยอะอีกสักเดือนหนึ่งนี่น่าจะเต็มเลย
เออสุดยอดเลยนะครับ
เนี่ยผลใหม่มาเขาก็จะ ให้อาหารป่าให้อาหารคน
แล้วสองต้นใหญ่ๆนี่เป็นยังไงครับพี่หมอมันเกิดเองหรือว่ามีคนมาปลูกหรือว่าพี่หมอปลูกยังไงครับ
ต้น สองต้นนี้เป็นเจ้าของเดิมปลูก
อืม
ครับเจ้าของเดิมปลูกแค่สองต้นแล้วก็ต้นสักทิวนั้น
ครับ ครับ
ครับแต่ว่าไม่ตัดเอาไว้
ครับ
เป็น ขวัญสวน
ขวัญสวนเนาะ
ครับแล้วก็ปลูกลูกเขาขึ้นมาอีก
ครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งต้นนี้
ป่าที่พี่หมอได้ปลูกไว้นะครับ มันเขียวงามดีเหลือเกินดูยังไงก็มีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมขอถามคำถามสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ พี่หมอครับพี่หมอว่าวันนี้เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับพี่หมอครับ
ครับผม
พี่หมอว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยและก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ย พี่หมอว่ามันมีเสน่ห์ยังไงกับชีวิตของพี่หมอครับ
ผมมองว่า ต้นไม้เขาเนี่ยเหมือนพระอรหันต์นะ
อืม
เหมือนเราสร้างพระอรหันต์เพราะว่า เขาเกิดมาเพื่อให้อย่างเดียว เขาเหนือกว่าคนตรงนี้เพราะว่าต้นไม้แน่นอนเขาไม่มีความโกรธครับ เขาไม่มีความโกรธ ไม่มีความโลภครับเขาเกิดมาเพื่อให้กับโลกให้กับคนอย่างเดียวเราปลูกป่าเท่ากับเราสร้างพระอรหันต์นะครับ แล้วก็เรียนรู้สัจธรรมไปกับเขานั่นแหละ
อืม
ผมว่าถ้าเราเอาแบบอย่าง เอาความคิดการเป็นผู้ให้แบบ ธรรมชาติให้เราก็คือการปลูกต้นไม้เนี่ยผมว่า
ครับ
จิตใจคนเรามันน่าจะสูงขึ้นกว่าทุกวันนี้นะครับ
ครับ
ไม่หวังที่จะเอาอย่างเดียว
ครับ
บางที ปลูกต้นไม้แล้วถามว่าปลูกไปทำไม อย่างปลูก ต้นยางนี่น่ะ
ครับ
ต้นยางต้นยุงเขาบอกว่า ปลูกแล้ว ตัดไม่ได้
ครับ
ขายไม่ได้เราจะปลูกทำไม
ครับ
ที่จริง เราปลูกไว้ ไม่ต้องตัดเราก็สามารถ หาประโยชน์หรือว่าสร้างประโยชน์ จากเขาได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องตัดเขาก็ได้เหมือนที่เราคุยกันเรื่องมดแดงนั่นแหละ
ครับ
เราแค่แหย่มดแดงจาก มดแดงที่มาอาศัยใบเขาอยู่เนี่ย
ครับ
เราก็หากินจากเขาโดยไม่ต้องตัดก็ได้นะครับผมว่า
ครับผม
อันนี้นี่เพียงส่วนน้อยนะครับ
ครับผม
ในบรรดาประโยชน์มหาศาลที่เราได้จากป่านะก็เลยว่า
ครับ
บางทีเราเปลี่ยนความคิดที่ว่าปลูกเพื่อตัด เอาไปใช้กับ ปลูกเพื่อให้เขาดูแลโลก แล้วเราอาศัยร่มเงาเขาแล้วก็หาประโยชน์ เพียงเล็กน้อยจากเขาเนี่ย
ครับ
ผมว่าดีกว่าเราหวังผล ที่จะ เกิดจากการตัดเขาเอาไปใช้ประโยชน์โดยตรงครับประมาณนั้น
ครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่หมอ พีระพลศิลป์นะครับท่วมไธสงเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้โอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ให้ข้อคิดดีๆกับ ทางช่องเรื่องดีชาแนลนะครับ เรื่องดีชาแนลขอขอบคุณพี่หมออย่างสูงยิ่งโอกาสนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ